สวัสดีค่ะ วันนี้มนก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ อากาศร้อนมากนะคะ
เหมือนเมืองไทยเลยค่ะ
หนามก็เยอะมากเลยนะคะ
ทิ่มหนูไปแล้วค่ะ2 ครั้งเลย เมื่อวันที่แล้วแล้วก็วันนี้ค่ะ เลือดหนูออกด้วย ผิวหนูนี่บางมากปกติ ถ้าหนูอยู่ที่ประเทศไทยโดนอะไรทิ่มหนูก็เลือดออกแต่แม่ไม่โดน ไม่โดนอะไรแม่เลือด
เยอะมากนะคะ
ไม่ออก
แต่ว่าแดดร้อนนะคะ มนก็จะรีบเก็บแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะคะ ร้อนนะคะ เยอะเลยนะคะ
เยอะมาก
เก็บลำบากมากนะคะ หนามตำ
น้ำเยอะค่ะ ไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่เยอะ
นะคะ หนามเยอะมากนะคะ
ลูกลองตรงเล็กๆมันกินไม่ได้
เดี๋ยวมนขอตัวเก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าเก็บได้เยอะไหมนะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะ
หนูว่าที่นี่เป็นเมืองไทยชัดๆค่ะ ร้อนมาก
ไปถือตะกร้ามาให้หน่อย
ข้าวหนูจะไม่มีรสค่ะ
อ๋อ
ถึงแม้บล็อกเบอรี่จะไม่ค่อยกัดคน
มันไม่ วันนั้นมนเก็บไปเยอะแล้วนะคะ มีป่าตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ
แบล็คเบอรี่ที่ตากแดดอร่อยมากหวานชุ่มฉ่ำ
โอ้ my god เกาะมือโอ้ my god
แม่มดโอ้ my god มดมดมดโอ้ my god ตรงนี้เยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าเสียดายยังไม่สุก ตรงนั้นสุก แต่ว่าตรงนั้นน้อยนี่เนาะ เก็บสีแดงไปก็ได้นะเนี่ย นี่หนูขอมีอันนะ ได้แล้ว
เดี๋ยวเราก็ไปล้างมันอยู่แล้วนี่
แต่มันจะกินของเราไปเนี่ย
ไม่ มันก็เก็บแบล็คเบอร์รี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไป
ร้อนมากแล้วมันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ได้แค่นี้นะคะ
คือเราก็เก็บไปเยอะแล้วนะคะ หนูว่าเก็บแค่นิดเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวไปกินไม่หมด
หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ